สวัสดีครับพี่น้อง ที่คิดฮอดคิดถึงสุภุสุคนครับ พี่น้องครับ บ่มีหยังหลายนะครับ มากินข้าวนำกัน ข้าวง่ายอาจารย์คมนะครับแต่ว่า อาจจะเป็น ข้าวสวยของคนอื่นครับตอนนี้ก็สิ เที่ยงแล้วพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มครับอันนี้ผมซุปเองพี่น้องครับซุปหน่อไม้ส้ม นะครับใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกผงใส่หอมแดง แล้วก็ที่น้ำปลาแดกผงชูรส น้ำปลา ข้าวคั่วครับบีบมะนาวห้วยจักหน่อยมีกลิ่นหอม ส่วนอันนี้นะพี่น้องครับ อันนี้เป็นผักกาดกระจ้อนนะครับผักกาดกระจ้อน เป็นอย่างคือใบสอยวะที มื้อเช้านี้ ผมเข้าไปในสวนครับ เป็นหยังผักกาดกูคือสอยสนอกหวา แมงบงครับพี่น้องครับ แมงบงแมงบงตัวน้อยครับสีดำมันกัด ก็เลย บ่ว่าสิฆ่าสัตว์ตัดชีวิตดอก มื้อเช้านี้ ก็เลยได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันประมาณสิบกว่าตัวครับก็เลยเจ็บออกมานะครับเจ็บออกมามันกำลังสิเป็นดอก เดี๋ยวสิได้เฮ็ดเรื่องฟ้องอยู่พี่น้องครับฟ้องแมงบงอยู่ พี่น้องครับผู้ใดมักกิน ไวน์นะครับมากินนำกันเด้อครับว่าเด้อพี่น้องอันนี้เป็นไวน์นะครับไวน์ไวน์ผลไม้พี่น้องไวน์ผลไม้นะครับนี่ ไวน์ผลไม้แต่ว่ากับเมาอยู่เด้หันกินหลาย <laughs> กินหลายกับเมาอยู่ หมู่ลูกชายหลาครับเพิ่นกลับมาจากอิตาลีนะครับเพิ่นก็เลยเอามาฝากนะครับเอามาฝาก มื้อวานนี้เพิ่นก็ซื้อบักทุเรียนมาฝาก แม่เนื้อพะนะ บักทุเรียนนะครับเพิ่นก็เลยมาเฮ็ด บักทุเรียนข้าวเหนียวกินนะครับยายเนื้อ มื้อคืนนี้ ผมก็ กินเล่นๆไป ผู้เดียวหมดไปขวดหนึ่งพี่น้องครับ ตั้งใจ ว่าสิ ม่อมยายเนื้อครับ ม่อมยายเนื้อกูสิใส่ยาเสียสาวก็น่าสนดอก <laughs> เอาไปมากกับของหลับบ่ฮู้เมียครับตื่นขึ้นมื้อเช้านี่เกือบสามโมงยังวะ <laughs> บ่เรียนซื้อกับพี่น้องครับ ผลไม้มักครับผลไม้มักอ่ามันกะ เฮ็ดให้เกิดความมึนเมาได้คือกันไวน์ผลไม้นะครับบ่ง่าย ครับพอไปแล้วคิดพ่อนะครับพี่น้องครับคิดพ่อตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับเป็นเด็กน้อย ไปหาเจ็บบักวานี่แหละบักวาครับพี่บักวากาบักวาสีชมพูนะครับอืมไปหาเจ็บบักวามา มากินแต่ว่าเป็นต้นต้นบักหว้าพี่น้องครับต้นบักหว้ามันเป็นโกนนะครับมันเป็นโกนพอดียามฝนตกลงครับน้ำไปแช่อยู่ในโกนโกนบักหว้าครับเป็นโกน เออมันบ่ไหลลงมันเป็นโกนอยู่ในโกนไม้โกนบักหว้าต้นบักหว้าครับปัดที่หน่วยบักหว้ามันตกลงไปพี่น้องครับหน่วยบักหว้ามันตกลงไปไปแช่อยู่ในน้ำครับ แช่โดนต่อโดนครับกลายเป็นไวน์ครับไวน์บักหว้าพี่น้องครับแต่ว่าก็บ่กินดอกเป็นหยังคือว่าเป็นไวน์ว่าที เห็นนกมันมากินบักหว้าครับแล้วมันก็สงสัยมันสิไปกินน้ำในโกนครับเมาว่าที่ไหนบินไปบินไปบินไปมันตกปุกตกปุกจับเอาได้หลายตัวครับตอนนั้นจำได้อยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ อืม วะ กินไว้กับหน่อไม้ส้ม มันบ่เข้ากันหรอกพี่น้องแค่จังไหนมันมีแนวกินกับนะครับ <laughs> ข้าเจ้าบอกให้จิบไว้เบาๆบางๆครับแต่นี่บ่ได้จิบแล้วเกือบเทละแก้วแล้วครับกินกับ หน่อไม้ส้มพี่น้อง <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มมาพี่น้องมาที่ไหนมากินข้าวนำกันครับ ซุปเองกินเอง ปลาแดกเบิด เจ้าของปลาแดกได้เบิ่งคลิปนี้ เอาปลาแดกมาขายเลยเด้อหมดสีแล้วหมดสีแล้ว กระจอนมันสวานพี่น้อง มันก็เลยมัก เทิงแมงบงครับมากินใบ นี่ล่ะเวลาเขาไปซื้อผักต้องสังเกตครับถ้าใบสอยใบหยังเนี่ยซื้อรถพี่น้องครับนั่นคือเขาเจ้าบ่ใส่สารเคมีบ่ใส่ปุ๋ยเคมีครับ บ่เป็นอันตรายต่อร่างกายเฮานะพี่น้อง เขาเรียกปุ๋ยคอก ปุ๋ย ขี้หมูขี้งัวครับพี่น้อง แมงบงจ่อใบ แต่ว่า มดแดงงามมาที่นี่กัดต้นมัน มันสิหวานพี่น้องมันหวานที่ กระจอนพันหมูหลานครับมันหวานกัดลมหลายต้นครับ โอ้ยกูสั่งว่าไปเห็นมึงท่านเนาะมดแดงหรอก ใจหายเว้ย คิดยองกว้างมันซะว่า ช่วงนี้เบิ่งข้าวเบิ่งข้าวไม่แต่สิฟ้องกันพี่น้องเอ้ยครับเอาก็เท่ากันเลย วางไป ซุปหน่อไม้ส้มมันก็แซ่บไปแบบนึงพี่น้องครับ ถ้าซุปหน่อไม้สดกะแบบนึงอีก ซุปหน่อไม้สดเราต้อง เอาหน่อไม้ไปเผาก่อนครับ ไปเผามาปอก เส้นเทียนไปต้มไปอูไว้ใส่ยานั่งไว้ แต่อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มครับอันนี้ต้มอยู่พี่น้องครับต้ม ตั้งเทียซุปบ่ต้มก็มีครับอืม หวานดีเว้ย ผักกาดเจ้าของปลูก ปีนี้ปลูกกระชายดำหลายพี่น้องครับเดี๋ยวปีหน้าสิเฮ็ดป้ายกระชายดำสู่พี่น้องกิน แต่ว่าขวดนี้ เขาเจ้าเขียนไว้คศสองพันสิบแปด แสดงว่ามักมาสี่ห้าปีแล้ว เมื่อเช้าว่าสิย่างไปซื้อปลามาป่นพี่น้องครับปลาเขาเจ้าปิ้งขายแต่ว่า ร้าน มุมเนี่ยร้านไม่อ้วน ว่าปลาเหมือดนะ ได้ไปซื้อได้มาสุกน้อไม่สมเหมือนได้ พอกินอยู่พี่น้องพอได้มากินแบบนี้มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ แต่บ่เข้ากันมาได้ดอกถามว่ากินไว้ครับซุปหน่อไม้ส้ม มันต้องเอาโทษ <laughs> หูจักเบิดน้อยกันคมสิว่ากินเนาะ เบิดมักปานนั้นครับพี่น้องครับ เรายาปลาปิ้งแต่ว่า ก็กินไปทุกท่านนะครับ เสียน้ำใจลูกเต้ามาฝาก พี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้อง มันเงา ไปแล้วพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนความเจ็บจะสลายความไข่จะสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน เดี๋ยวว่าหันครับไปรษณีย์มาส่งของ จากชลบุรี หลานสาวครับส่งพามาให้ดินเขาแล้วสิไปเปิดเบิ่งพากันว่า อ่าเพิ่นส่งอย่างไม่แน่ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย